กราบสวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะก็ยังอยู่กับช่อง อาร์ โอ อี ปั่นสล็อตนะคะทุกคน วันนี้นะเราก็ยังอยู่กับค่าย พี จี เจ้าเดิมเพิ่มเติมก็คือเกมที่แบบว่าช่วงนี้ค่อนข้างมาแรงเป็นพิเศษนะคะสำหรับเกม Mahjong Ways สอง เส้นทางของมาจองสองนั่นเองสำหรับเกมนี้นะคะจะมีทั้งหมดสองเวอร์ชันเนาะเป็นเส้นทางของมาจองธรรมดาแล้วก็เป็นเส้นทางของมาจองเวย์สองเนาะก็คือวันนี้นะเราก็จะมาเล่นให้ดูกันว่ามันจะยังแตกอยู่หรือเปล่าแล้วก็จะปังหรือว่าจะพังนะก็มาดูกันวันนี้นะคะพกทุนมาจัดหนักจัดเต็มกันเลยทีเดียวเชียวนะคะสำหรับมาจองเวย์สองเนาะไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะคะมากับทุน ห้าหมื่น บาทปรับ bet ให้เรียบร้อยนะอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะคะแล้วก็เปิด auto สิบรอบเนาะอ้าวมาดูกันนะรอบแรกห้ารอบผ่านไปก็ได้เป็นเงินรางวัลก้อนโตมานะที่รักจ๋าบวกมาทั้งหมด ห้าหมื่นแปดพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะอ้าวมาดูกันต่อเลยนะคะว่าจะเป็นยังไงนะเออทุน ห้าหมื่น บวกมา ห้าหมื่น ก็โคตรหวานเจี๊ยบนะบอกเลยค่อนข้างที่จะเต็มคาราเบลกันเลยนะคะวันนี้นะสำหรับใครนะคะที่เข้ามาดูกันครั้งแรกเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เรียบร้อยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดการแจกทุนเนาะแจกแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ และรอบนี้ได้เงินรางวัล super mega มา ห้าหมื่นหกพันหกร้อยแปดสิบ บาทนะคะตอนนี้แต่งมาแสนกว่าบาทแล้วนะทุกคนเอออะไรมันจะปังขนาดนั้นเด้อโอ้โหอ่ะมาดูกันต่อนะคะปรับ bet อยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะคะเดิมพันสูงสุดแล้วก็ auto สิบรอบค่ะจะเป็นยังไงเนาะตอนนี้นะคะยังเปิดเทอร์โบอยู่นะตอนนี้ตัวคูณคูณห้าเรียบร้อยแล้วค่ะตัวคูณคูณห้าเรียบร้อยแล้วยังไม่มีวี่แววการเข้า free spin นะแต่ว่ายังไงก็คิดว่ามาแน่นอนนะรอบนี้นะคะได้เป็นเงินรางวัลก้อนโตนะเงินรางวัลก้อนโตบวกมาทั้งหมด สามหมื่นห้าพันหกร้อย บาทนะคะที่รักจ๋านั่นไงพูดถึง free spin ก็เข้าเรียบร้อยนะคะชนะรางวัลการหมุน free spin สิบรอบนะสิบรอบจุกๆอ่ะมาดูกันว่า free spin รอบนี้จะได้กลับบ้านเท่าไหร่เออวันนี้นะ อาร์ โอ อี จะแจกนะจะแจกเออต้องรอติดตามนะว่าจะแจกเท่าไหร่สำหรับใครที่สนใจอยากจะลองเล่นนะคะ อาร์ โอ อี จะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะคะน้องจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเนาะใครที่สนใจเข้าเล่นก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยเนาะเออวันนี้ก็อาจจะแบบเหนื่อยๆเสียงดูเหนื่อยๆสักนิดนึงนะเพราะว่าไม่ได้นอน <laughs> ก็ไปเที่ยวไปเที่ยวไปเที่ยวไปตืดน่ะเนี่ยรู้นะว่าจ้องจะจับผิดกันอยู่ <laughs> ตอนนี้นะคะเข้า free spin ได้เงินรางวัลก้อนโตบวกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเป็นเงินทั้งหมดเท่าไหร่ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทโอ้โหที่รักจ๋านี่ยังไม่หมด free spin นะเนี่ยจะไปหยุดกันที่เท่าไหร่นะโอ้โหบอกได้เลยว่าปังแน่นอนวันนี้ สองแสนสองหมื่นห้าพันห้าร้อยยี่สิบห้า บาทแตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า สุดจัดไหม สุดจัดประหลัดบอก เออ สุดๆ สุดยอดเลยจริงๆนะ วันนี้นะ สำหรับใครนะคะที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่แล้วก็ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เป็นที่เรียบร้อยนะคะ เงินรางวัลก็ตกบวกอีก สองหมื่นห้าพันสี่ร้อย บาทนะ อันนี้แค่เข้า free spin นะคะทุกคน สุดยอดไหม ตอนนี้นะคะ เข้า free spin ทั้งหมดนะคะ ได้มาทั้งหมด ห้าหมื่นห้าพันหกร้อย บาทนะ สุดยอด โอ้โห ไม่มีเสียงกันแล้วอ่ะทุกคน วันนี้นะ แสนแตกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอ้โห อะไรมันจะปังขนาดนั้นคะที่รักจ๋า สุดยอด ตอนนี้ตัวคูณคูณห้าแล้วนะคะ เป็นเงินรางวัลก้อนโตนะ บวกมาทั้งหมด สองหมื่น สองหมื่นเลยไปแล้วนะ ตอนนี้นะ มาลุ้นกันรางวัล super mega แน่นอนนะคะ รอบนี้ แต่งมาทั้งหมดเท่าไหร่ แต่งมาทั้งหมดเท่าไหร่ อ่าอาจจะเห็น spoil แล้วลางๆใช่ไหม วันนี้นะคะ เงินรางวัล super mega แตกมา หนึ่งแสนสองร้อย บาทค่ะทุกคน ตอนนี้นะ สามแสนแตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับการพกทุนมาแค่ ห้าหมื่น บาท แล้วก็เข้า free spin อีกรอบหนึ่งนะ ตัวคูณคูณห้านะคะ อ้าวมาดูกันนะว่า free spin สิบครั้งนะคะ จะได้กลับบ้านเท่าไหร่นะ โอ้โห สุดยอดจริงๆนะ สุดยอดจริงๆนะคะทุกคน สำหรับใครนะคะที่สนใจอยากจะลองเล่นนะคะ น้องจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ สามารถกดลิงก์ใต้คลิปได้เลย แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วจะมีการแจกฟรีแน่นอนค่ะที่รักจ๋า ใครที่ได้ไปแล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ เอาไปดูกันต่อกับการเข้า free spin ที่เหลือนะคะ ว่าจะได้กลับบ้านเท่าไหร่นะสำหรับรอบนี้ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้ก็ยังไงก็กำไรแน่นอนสามแสนแตกกันเลยทีเดียวเชียวค่ะวันนี้นะ เขาบอกแล้วว่าเอาอีกเขาแบบมากับดวงปังตลอด อ่ะ รอบนี้นะคะ บวกมาทั้งหมด สองพันสองร้อย บาท โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อ อ่ะ มาดูกันค่ะ มาดูกันต่อนะ หรือเราควรจะหยุดเพียงเท่านี้แต่ว่าขออีกสักนิดนึงแล้วกัน อีกสักนิดสักหน่อยแล้วกัน อ่ะ มาลุ้นกัน free spin มาเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เข้า free spin อีกรอบแล้วค่ะ ชนะการหมุนฟรีสิบรอบ โอเค มาดูกันนะ มาดูกันนะว่า จะได้ทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ รอบนี้นะ จบรอบนี้ก็คือจะไปแล้วนะคะ โอ้โห ไวส์มาแล้วนะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ตัวคูณ ตัวคูณคูณหก เออ บวกมาเท่าไหร่ มาดูกันนะรอบนี้ จะได้กี่แสนกลับบ้านเนี่ย จะได้กี่แสนนะทุกคนคะ โอ้โหลุ้นนะลุ้นนะ ลุ้นอ่ะ อ่ะไม่เป็นไรนะ รอบนี้นะคะ ได้เงินรางวัลจากการเข้า free spin ทั้งหมดนะ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท อ่ะสำหรับวันนี้เนี่ย คิดว่าคงจะต้องพอเท่านี้แล้วนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะได้เงินทุนรวมทั้งหมดนะ สามแสนเจ็ดหมื่นสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะคะ จากการพกทุนมาแค่ ห้าหมื่น บาท สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเนาะ แล้วก็ใครที่สนใจอยากจะลองเล่น ลองเล่นนะคะ โอ้ขออภัยค่ะทุกคน ก็อย่าลืมกดลิงก์ใต้คลิปนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดเกมแตกเกมปังเนาะ อ่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ